แต่ก่อนที่จะไปเรื่องของการชุมนุมใหญ่วันพรุ่งนี้ของหลายๆกลุ่มฮะท่านผู้ชมครับมาดูรายงานล่าสุดก่อนนะครับ มีรายงานล่าสุดว่าตำรวจไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนหนึ่งนะครับเป็นผู้ชายต้องสงสัย ที่สยามนะครับไปจับกลุ่มได้ตรงแยกปทุมวันแล้วปรากฏว่าพอพาไปค้นไปเจอสิ่งนี้ฮะ ระเบิดทั้งหมดสิบแปดลูกฮะ ไปเจอระเบิดสิบแปดลูกกลางแยกปทุมวัน นี่ฮะแล้วไปเจอก่อนวันชุมนุมใหญ่ของหลายๆกลุ่มแค่วันเดียวฮะ คือ อย่างนี้ครับ รายงานบอกว่าตำรวจสายตรวจสน.ปทุมวัน เมื่อเช้านี้ เก้าโมงกว่าๆมีการไปออกตรวจแล้วไปเห็นชายคนหนึ่งท่าทางมีพิรุธนะครับขับรถยนต์ อีซูซุ ดีแม็กซ์ สีบรอนซ์ทะเบียนพิษณุโลกขับสายไปสายมาต้องสงสัยตำรวจก็เลยเรียก ก็เลยเรียกให้หยุดตรวจนะฮะที่ตรงแยกปทุมวันปรากฏพอเรียกลงมาเนี่ยผู้ชายคนนี้เนี่ยก็พูดจาวกวนวกไปวนมาผู้ชายคนนี้ชื่อนายพิเชษฐ์ขุนกำแหงอายุ สี่สิบสาม ปีนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยตามชุด อี โอ ดี ฮะชุดตรวจสอบเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้ามาตรวจที่รถที่ย่ามปรากฏเจอไปบอมสิบแปดลูกฮะ ไปบอมสิบแปดลูกต่อวงจรครบมีดินระเบิดครบพร้อมใช้งานรัศมีเนี่ยทำลายล้าง สามถึงห้า เมตรนะครับถ้าระเบิดออกมาอยู่ใน สามถึงห้า เมตรถึงแก่ชีวิตนะครับ ขณะเดียวกันยังพบอาวุธปืนฮะอาวุธปืนไทยประดิษฐ์พร้อมลูกปืนแล้วก็กระสุนปืนเหล็กทำเองนะครับมีแก๊ปมีจุดระเบิดอาวุธปืนเป็นประเภทลำกล้องไม่มีเกลียวนะฮะนี่พบเจอที่ผู้ชายคนนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะไปก่อเหตุที่ไหนอย่างไร ตอนนี้ตำรวจกำลังให้หมอโรงพยาบาลตำรวจกับนักจิตเวชเข้ามาตรวจสอบนะครับเพราะว่าผู้ชายคนนี้วกให้การวกไปวนมาคล้ายคนสติไม่ดีฮะคล้ายคนสติไม่ดี แต่นี่ท่านผู้ชมครับน่าสนใจมากนะครับการตรวจพบ วัตถุระเบิดไปบอมถึงสิบแปดลูกพร้อมอาวุธแบบนี้กลางกรุงเทพมหานครก่อนวันชุมนุมใหญ่ ต้องสังเกตให้ดีนะครับไม่ทราบว่าจะมีการเตรียมจะก่อเหตุอะไรหรือเปล่าหรืออย่างไรนะครับนี่เป็นรายงานล่าสุดเพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับตำรวจตรวจเจอตั้งแต่เช้านะครับแต่ว่าเพิ่งให้เปิดเผยให้ผู้สื่อข่าวทราบในช่วงเย็นครับ ไปดูกลุ่มเดินทะลุฟ้านะครับกลุ่มเดินทะลุฟ้าก็คือเครือข่าย People Go Network นะครับที่เขาร่วมกับกลุ่มราษฎร จัดการเดินทะลุฟ้านะครับสองสัปดาห์แล้วนะครับเดินตั้งแต่โคราชนะครับมาถึงกรุงเทพระยะทาง สองร้อย สี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรนะครับเพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและเรียกร้องให้ปล่อยตัวสี่แกนนำราษฎรการเดินก็นำโดยคุณไผ่ดาวดินนะครับแล้วก็มีหลายคนเนี่ยร่วมเดินมานะฮะเป็นช่วงๆวันละสิบห้ากิโลจากโคราชวันนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นที่ปทุมธานีฮะ เดินกันที่ปทุมธานีจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็ นี่ฮะที่วัดส้มวัดคุณหญิงส้มจีน นี่ตั้งแต่เช้านะครับมีพระเข้าร่วมขบวนและที่ใส่เสื้อขาวนั่งอยู่ฮะ คุณสุลักษณ์ศิวลักษณ์หรือสอศิวลักษณ์ฮะปัญญาชนสยามมาร่วมขบวนด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีการถือธงแดงข้อความต่างๆนะครับรัฐสวัสดิการทั่วหน้าปล่อยเพื่อนเราลดความเหลื่อมล้ำนะครับวันนี้เดินกันร้อยกว่าคน ยี่สิบหก กิโลจากวัดคุณหญิงส้มจีนมาที่หน้าห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ อย่างที่บอกครับว่าคุณสอศิวลักษณ์เข้าร่วมขบวนด้วยนะครับแล้วก็เป็นการเปิดการเดินสอศิวลักษณ์เนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าการต่อสู้ภาคประชาชนเนี่ยจะต้องไม่ใช้ความรุนแรงการที่จะนำไปสู่ชัยชนะต้องใช้สัจจะใช้อหิงสาขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนต่อสู้ด้วยความอดทนไปฟังเสียงคุณสอศิวลักษณ์ฮะ
แต่ประชาธิปไตยเขาเป็นประชาธิปไตยจอมปลอม เราต้องชี้ให้เห็น ว่าสิ่งที่เป็นปลอม จะแพ้สิ่งที่เป็นจริง เราจะใช้สัจจะใช้อหิงสาต่อสู้ กระบวนการของเราอาจจะไม่ใหญ่โตอาจจะไม่มากแต่ทุกคนที่มาร่วมเนี่ย มีธรรมะเป็นพื้นฐานแล้วอย่าลืมนะครับโลกสมัยนี้เนี่ย ทั่วโลกรู้หมดเลยว่าเราทำอะไรบ้าง เพราะฉะนั้น อย่านึกว่าเราเป็นคนจำนวนน้อยแต่ให้นึกว่าคนจำนวนน้อยเนี่ย เป็น คนซึ่ง ต่อสู้เสียสละ ด้วยความยินดีเพื่อประโยชน์สุขของมหาชนทั้งหลาย ผมขอเอาใจช่วยขอให้กำลังใจให้ท่านทั้งหลายเดินทาง ด้วยความ อดทน ด้วยความตั้งใจมั่น และในที่สุดเราจะต้องชนะ อัปปีจะต้องไปจังไรจะต้องแพ้ธรรมะชนะอธรรม
นี่ครับสศิวลักษณ์ก็ให้กำลังใจนะครับแล้วก็บอกว่าการเคลื่อนไหวเนี่ย อาจจะกลุ่มคนไม่ได้ใหญ่โตมากแต่ว่าทุกคนเนี่ยนะครับมีธรรมะเป็นพื้นฐานสมัยนี้ทำอะไรทั่วโลกก็รู้หมดฉะนั้นอย่าคิดว่าเรามีคนน้อยคนจำนวนน้อยคือคนที่ต่อสู้ก็ขอให้กำลังใจทุกคนที่เดินทางด้วยความอดทนนะครับ ขณะที่คุณไผ่ดาวดินนะฮะคุณจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือไผ่ดาวดินก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับระหว่างการถือธงร่วมขบวนนะครับบอกว่าวันนี้ใกล้ถึงกรุงเทพแล้วซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจอยากจะชวนทุกคนที่รู้สึกอึดอัดทนไม่ไหว ต่อความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงจากรัฐทั้งทางตรงทางอ้อมทางกายภาพคือการสลายการชุมนุมนะทางกฎหมายคือการจับกุมให้ออกมาร่วมกิจกรรมนะใครที่รู้สึกว่ารัฐบาลไม่ได้แก้ไขชีวิตเราเลยก็ออกมาร่วมเดินเรายินดีต้อนรับทุกคนขอให้ออกมาไล่เผด็จการไปด้วยกันตั้งแต่รัฐบาลประยุทธ์เข้ามาชีวิตก็ไม่ได้ดีขึ้นการแก้ปัญหาของเกษตรกรก็ไม่ได้ผลักภาระให้ประชาชนรัฐบาลนี้ไม่เคยแคร์ประชาชนแล้วช่วงจังหวะการเดินเนี่ยนะครับช่วงเข้ามาแถวแถวนวนคร แถวแถวก่อนจะถึงรังสิตเนี่ยนะครับเวลาผ่านสะพานลอยเนี่ยก็จะมีกลุ่มคนที่เขามาส่งกำลังใจนะฮะ เอาป้ายนะครับต้อนรับเนี่ยมาติดสะพานลอยนะครับเป็นช่วงๆแต่ก็มีรายงานว่าตำรวจตำรวจก็พยายามที่จะมาห้ามไม่ให้มีการติดป้ายบนสะพานลอยต้อนรับขบวนของคุณไผ่ดาวดินเนี่ยนะครับ สำหรับกำหนดการวันนี้เนี่ยนะกำหนดการวันนี้นี่นะครับตอนนี้ล่าสุดคือเดินมาถึง บริเวณตรงกันข้ามกับห้างเมเจอร์ รังสิตนะครับเป็นวินรถตู้อ่าวินรถตู้ตรงข้ามฟิวเจอร์ขออภัยห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนี่เป็นภาพสดฮะตรงกันข้ามของห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ มีการขึ้นเวทีตั้งเวทีย่อมๆนะครับปราศัยกันอยู่ตรงนี้นะฮะ ปราศัยเรื่องของการบอกเล่า สิบหก วันการเดินทางสู่เมืองกรุงนะฮะกะทุกคนเมืองคนทำงานสถานการณ์เศรษฐกิจโดยเครือข่ายแรงงานย่านรังสิตและใกล้เคียงแล้วก็เมื่อ สิบแปดนาฬิกาก็จะเริ่มปราศัยเรื่องศาลอย่าขวางหยุดอำนาจนอกกติกาจ้องล้มการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่นะครับโดยกำหนดการในวันนี้นะครับที่บริเวณหน้าตรงกันข้ามฟิวเจอร์พาร์คเนี่ยจะสิ้นสุดลงเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับหนึ่งทุ่มตรงนะครับก็จะสิ้นสุดกิจกรรมตรงนี้ซึ่งวันพรุ่งนี้เขายังมีกิจกรรมต่อนะครับใน Facebook ของราษฎรซึ่งก็เป็นผู้จัดร่วมนะครับกับการเดินทะลุฟ้าก็ได้โพสต์ข้อความกำหนดการเคลื่อนขบวนในวันเสาร์ที่หกแล้วก็วันอาทิตย์ที่เจ็ดนะครับโดยบอกว่าวันพรุ่งนี้เสาร์ที่หกมีนาคมนะครับก็จะมีการเคลื่อนขบวนนะครับเก้าโมงเช้าจุดเริ่มต้นคือตลาดนัดเซียรังสิตนะครับไปถึงจุดสิ้นสุด สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่แยกเกษตรบางเขนแล้วช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาก็จะมีกิจกรรมช่วงเย็นที่มอเกษตรนะครับและยุติกิจกรรมในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ ส่วนวันอาทิตย์กิจกรรมจะเริ่มต้นขึ้นตอน เก้าโมงเช้าที่แยกเกษตรบางเขนเช่นเดียวกันโดยจะเดินขบวนไปเรื่อยๆไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสิ้นสุดลงตอน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีและมีการจัดกิจกรรมตอนเย็น สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง สามทุ่มนะครับนี่คือแผนผังการ วางการเดินทะลุฟ้าที่จะเดินกันต่อเนื่องตลอดเสาร์อาทิตย์นี้นะครับซึ่งทาง People Go Network เนี่ยนะครับบอกว่าก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนเนี่ยที่สนใจเตรียมรองเท้าให้พร้อมแล้วมาร่วมเดินทะลุฟ้าเรียกร้องไล่รัฐบาลประยุทธ์และยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองนะครับนี่เป็นกรณีของ เดินทะลุฟ้านะครับซึ่งขณะนี้ยังอยู่ที่แถวแถวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่ง ก็เคยชุมนุมใหญ่ครั้งแรกไปแล้วนะครับที่หน้าราบหนึ่งก็คือกลุ่ม REDEM การชุมนุมโดยไม่มีแกนนำการชุมนุมโดยไม่มีรถเครื่องเสียงกลุ่ม REDEM ประกาศชุมนุมครั้งแรกไปเมื่อ ยี่สิบแปด นะครับกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ล่าสุด REDEM เขาประกาศครั้งที่สองแล้วครับว่าเตรียมที่จะชุมนุมกันอีกครั้งวันเสาร์นี้วันเดียวกันเลยฮะวันเสาร์นี้ที่ห้าแยกลาดพร้าวนะครับโดยเขาเปิดตัวโปสเตอร์อันนี้ เป็นโปสเตอร์นะครับประกาศนะครับ นัดชุมนุมครั้งที่สองนะครับโดยนัดหมายรวมตัวกันที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวเพื่อเคลื่อนขบวนไปศาลอาญารัชดาถนนรัชดาภิเษกนะครับ โดยนัดพร้อมกันเนี่ย สิบเจ็ดนาฬิกานะครับแล้วก็จะยุติการชุมนุมในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สามข้อเรียกร้องที่ REDEM เขาเรียกร้องในการชุมนุมในวันเสาร์นี้ก็คือ หนึ่ง จำกัดอำนาจสถาบันกษัตริย์ สอง ก็คือขับไล่ทหารออกจากเมืองแล้วก็สามคือลดความเหลื่อมล้ำด้วยรัฐสวัสดิการทั่วหน้า สามข้อนี้เป็นข้อเรียกร้องนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นเสาหลักที่เป็นต้นตอปัญหาของการเมืองไทยที่ทำให้เมืองไทยจมปลักอยู่ในวงจรเผด็จการศักดินาและนายทุนนะครับนี่เป็นกรณีของกลุ่ม REDEM น่าจับตานะฮะ REDEM นี่ครั้งที่แล้วเนี่ยก็มีการกระทบกระทั่งกันระหว่างผู้ชุมนุมกับเจ้าที่ตำรวจคฝบาดเจ็บกันไปก็หลายคนนะครับนี่จะไป ที่ห้าแยกลาดพร้าวแล้วก็เอาขยะไปทิ้งที่หน้าศาลนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งประกาศนะครับในวันเสาร์นี้ก็คือกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันครับ เขาประกาศใน Facebook ของเขานะครับบอกว่าวันเสาร์ที่หกนี้ ร่วมกันแสดงพลังต่อต้านพวกจับจ้วงสถาบันที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเวลา สิบสามนาฬิกาครับนี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่นัดหมายกันในวันเสาร์นี้สามกลุ่มนะครับหลักๆนะครับที่นัดชุมนุมกันในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ ไปดูฝั่งตำรวจกันหน่อยนะครับฝั่งตำรวจเองเนี่ยก็เรียกว่าเตรียมความพร้อมกันอย่างเต็มที่ครับวันนี้ผบตรผบชนออกมาให้สัมภาษณ์นะครับผบตรเนี่ย ออกมาเหมือนจะเป็นการ ทักนะกลุ่มชุมนุมนะครับเป็นการสะกิดเตือนใจผู้ชุมนุมนะครับ พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขครับผบตรนะครับบอกว่าการชุมนุมในวันเสาร์ที่เกิดขึ้นนี้ตัวเองก็ได้ติดตามสถานการณ์ตลอดเท่าที่ทราบก็คือมีหน้าศาลมีศูนย์ราชการมีกรมทหารราบที่สิบเอ็ดซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นเขตพระราชฐานต้องทำความเข้าใจด้วยและตอนนี้อยู่ใน สถานการณ์ฉุกเฉินนะครับพรกฉุกเฉินกลุ่มผู้ชุมนุมก็พยายามที่จะยกระดับใช้ความรุนแรงเพิ่มขึ้นเราก็ยังยึดหลักไม่ทำอะไรเกินกรอบกฎหมายแต่ต้องเตรียมการให้มากกว่าเดิมความสูญเสียการบาดเจ็บต้องพยายามจำกัดให้น้อยลงครับผบตรบอกว่าอยากให้กลุ่มผู้ชุมนุมใช้สติคิดให้ดี บางคนมาชักชวนท่านให้เตรียมอุปกรณ์เตรียมโล่เตรียมแป๊บเหล็ก ดิ้วต้องคิดให้ดีทำอย่างนี้มันไม่ได้อะไรกับประเทศชาติถ้าคิดว่าสิ่งที่ทำอยู่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนโดยรวมแน่ใจหรือว่าทำอย่างนั้นจะเป็นประโยชน์ โดยเฉพาะการชุมนุมของกลุ่ม REDEM ที่จะไปหน้าศาลอาญานะครับผบตรบอกว่า ตอนนี้เนี่ยตำรวจคุยกับทางสำนักงานศาลอยู่ตลอดเวลาการชุมนุมเนี่ยมันก็ผิดพรกฉุกเฉินอยู่แล้วถ้ามีการชุมนุมแบบแบบนั้นก็ไม่อยากเห็นความรุนแรงหรือการปะทะกันโดยไม่ใช่เหตุ นี่ผบตรเหมือนจะเป็นการปรามปรามนะครับว่าจะทำอะไรคิดให้ดีใครมาชวนให้เอาโล่เอาเหล็กเอาแป๊บไปเนี่ยก็ต้องคิดให้ดีว่าเป็นการทำเพื่อประเทศชาติจริงหรือเปล่า นะ ขณะที่ผบชนฮะผู้จัดการตำรวจนครบาลนะครับพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตรานะครับ ภัคพงษ์พงเพตราวันนี้ท่านบอกว่า ตอนนี้เตรียมตำรวจไว้แล้วสามสิบสองกองร้อยครับสามสิบสองกองร้อยเพื่อไปดูแลรักษาความปลอดภัยตามจุดต่างๆ จุดที่เป็นห่วงมากที่สุดก็คือกลุ่ม REDEM ที่จะเคลื่อนจากห้าแยกลาดพร้าวไปที่ศาลอาญาเนื่องจากจุดดังกล่าวเนี่ยตามข้อมูลของกลุ่ม REDEM ก็คือจะไม่มีแกนนำแล้วที่ผ่านมาเนี่ยการชุมนุมที่กรมทหารราบที่หนึ่งวิภาวดีรังสิตก็มีการใช้ความรุนแรงจนมีการปะทะกับเจ้าหน้าที่ดังนั้นสามสิบสองกองร้อยก็จะเน้นดูในจุดนี้เป็นพิเศษนะครับนักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะสามสิบสองกองร้อยเยอะขนาดนี้เนี่ยเป็นหมื่นๆคนนี่นะครับท่านจะลงพื้นที่พร้อมๆกันเหรอท่านบอกว่าก็ต้องหมุนเวียนกันสามผลัดสามผลัดนะครับแล้วก็จะกำชับให้ตำรวจคฝเนี่ยอย่าทำเกินกฎหมายอย่าทำเกินหน้าที่นะครับ นี่ฮะอันนี้เป็นผบชนนะครับยืนยันมาแบบนี้ว่าสามสิบสองกองร้อยพร้อมนะครับพอเอ่อไปดูกองทัพอากาศกันหน่อยกองทัพอากาศเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ ผู้ชุมนุมเดินทะลุฟ้าเขาจะต้องเดินผ่านเพราะเขาจะเดินไปทางพหลโยธินนะฮะเดินไปทางพหลโยธินก็จะเดินผ่าน ทางผู้จัดการฐานอากาศนะครับพลอากาศเอกแอร์บูลสุทธิวันนะครับบอกว่ากรณีที่ผู้ชุมนุมจะเดินหนักจากหน้าโลตัสรังสิตไปที่ราบสิบเอ็ดใช้พหลโยธินผ่านกองทัพอากาศเนี่ยก็สามารถมาได้ตามปกติเพราะว่าถนนด้านนอกเนี่ยก็เป็นเส้นทางสาธารณะ ทุกคนก็สามารถใช้ได้เพียงแต่เราจะปิดกั้นช่องทางเขตทหารเท่านั้นนะคนข้างนอกเข้าไม่ได้นะครับเราต้องดูแลที่ตั้งของเราไม่มีมาตรการอะไรพิเศษนะครับนี่ฮะทางทอก็ยืนยันว่าผ่านได้ครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ดูจบแล้วนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับ ร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube Matichon TV ครับ การเมืองเป็นของทุกคน ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube Matichon TV เป็นของทุกคนครับ